ธรรมะประจำวันเช้านี้ ขออาราธนาพระอาจารย์มหานพดล สิริวัฒโน เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ นำเอาธรรมะที่พระอาจารย์ให้แก่ลูกศิษย์ในทุกๆวันออกมาเผยแพร่ โดยใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยสื่อเสียงของพระอาจารย์เช่นเดิมนะครับ
อายุที่ยืนยาว คนเรานั้นเมื่อเกิดมาแล้วอย่าคิดว่าคนแก่คนมีอายุเท่านั้นที่จะต้องตาย คนแก่หลายๆคนอาจมีสุขภาพที่ดีกว่าเด็กบางคน ดีกว่าหนุ่มสาวบางคน บางคนเกิดมาแล้วก็ตาย บางคนอยู่ได้ห้าวันสิบวันก็ตาย บางคนอยู่ได้ปีสิบปียี่สิบปีก็ตาย ส่วนคนอายุแปดสิบเก้าหมื่นหนึ่งร้อยปีถึงเวลาก็ตาย ฉะนั้นจะเอาอะไรเป็นเกณฑ์ไม่ได้เลยว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ตายอย่างไร แต่ที่แน่ๆ ต้องตายอย่างแน่นอน ไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงไปได้เลย ดังนั้นเราทั้งหลายเมื่อทราบดังนี้แล้ว จงอย่าประมาทต่อชีวิต คิดสร้างความดีทำความดี คิดว่าเราทำอย่างไร จึงจะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี ควรทานอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่ก่อโทษควรทานให้ลดน้อยลง คนเหล่านั้นปรารถนามีสุขภาพดี แต่พฤติกรรมการกินอาหาร อาจทำให้เรานั้นป่วยไข้ไม่สบายได้ เช่น ทานเนื้อสัตว์มากเกินไป ปัจจุบันนี้เนื้อสัตว์ที่ได้มาจากท้องตลาดเป็นการเลี้ยงที่ผิดธรรมชาติ ต้องการให้สัตว์นั้นโตเร็วน้ำหนักมาก จึงได้ใช้สารเคมีต่างๆ เพื่อช่วยเร่งให้สัตว์นั้นมีความเจริญเติบโต ในสารเคมีบางอย่างอาจจะทำให้สุขภาพของผู้กินเข้าไปไม่ดีได้ ดังนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ ถ้าหันมาทานอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ก็จะเป็นการดีเป็นอย่างยิ่ง เราต้องยอมรับว่าการกินเนื้อสัตว์นั้นเป็นการติดในรสชาติ แม้แต่พระบางองค์มาอยู่ในสถานที่ที่ฉันมังสวิรัติ บางครั้งมักบ่นให้คนได้ฟังว่าไม่ได้กินเนื้อสัตว์ทำให้ร่างกายไม่ดี ไม่แข็งแรง เมื่อได้ฟังดังนี้แล้วรู้สึกสลดสังเวชใจ เพราะบวชเข้ามาแล้วไม่รู้จักปล่อยวาง มีความปรารถนาไม่ต่างอะไรกับฆราวาสผู้ครองเรือน ไม่มีความมักน้อยสันโดษ มีความละโมบโลภมาก บางครั้งเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาเสียอีก เป็นพระแล้วไม่ใช่ว่าใครเขาจะเอาอะไรมาให้ง่ายๆ เราต้องสร้างความดีทำความดีทำคุณธรรมให้เกิดขึ้นมาในใจของเรา ชีวิตเราจึงจะมีความสุข เมื่อยามป่วยไข้ไม่สบาย พึงหายามารักษา ด้วยวิธีการต่างๆ แสวงหาผู้รู้ที่จะคอยช่วยเหลือเราให้อยู่รอดปลอดภัยอยู่เสมอ อาตมาเองก็ศึกษาในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วย ได้กระทำตามที่ความรู้ความสามารถจะมีอยู่ แต่ส่วนมากแล้วเป็นการรักษาตนเอง เสียมากกว่า เมื่อเห็นว่าดีแล้วบุคคลผู้ติดตามได้กินแล้วดี ทำให้ได้ทำยานั้นช่วยเหลือคนต่อๆไป ไม่ได้คิดหวังจะเอามาหาเงินหาทองให้เกิดความร่ำรวยแต่ประการใด ถ้าเราดูแลร่างกายเราดีแล้ว แม้จะอายุมากมันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เราสามารถที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรงดีได้ เมื่อยามตกทุกข์ได้ยาก จงอย่าลืมพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นที่พึ่งให้กับเรา ให้เรานั้นอยู่รอดปลอดภัยในวัฏสงสารอันยาวนานนี้ เมื่อเรามีที่พึ่งในใจของเราย่อมพบกับความสุขที่แท้จริงในใจของเราตลอดไป แม้เป็นเด็กอายุน้อยไม่สำคัญ ตนเองนั้นรักษากายให้ดียิ่ง มีอายุเท่าไหร่ อาจตายจริง จิตหยุดนิ่งทำความดีมีในตน รักษากายรักษาใจให้ปลอดโปร่ง ฝึกจิตโล่งดูรู้ใจไม่สับสน รู้จักจิตรู้จักใจไม่เวียนวน ธรรมาหลุดพ้นเกิดที่ใจใสสุดจริง พระมหานพดลสิริวัฒโน เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตะเมาะ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด